สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ Erena กันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้เรายังอยู่กับซีรีส์ Evolution of Game กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโดยวันนี้ฮะเกมที่เราจะนำมาเสนอนะครับผมก็เป็นเกมแข่งรถที่ต้องบอกว่าสมจริงที่สุดเลยตั้งแต่มีมานะครับผมนั่นก็คือซีรีส์ Gran Turismo นั่นเองครับ โดยซีรีส์ Gran Turismo นะครับผมก็เป็นเกมที่พัฒนาโดยทาง Sony Interactive นะครับเรียกได้ว่าเป็นเกมแข่งรถนะฮะที่พัฒนาเหนือขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับผมจากเกมทั่วไปในยุคนั้นนะครับอาจจะเรียกว่าไม่ใช่แค่เกม Racing นะครับแต่เป็นเกม Simulator การขับรถเลยก็ว่าได้นะครับผมโดยในคราวนี้นะฮะเราจะมาดูพัฒนาการของเกม Gran Turismo ในแต่ละภาคกันนะฮะซึ่งก็ขอนับภาคหลักอย่างเดียวเหมือนเดิมนะครับภาคย่อยอะไรเราจะไม่นับกันนะ เราไปดูกันเลยครับผมว่าเป็นอย่างไรกันมาบ้าง ภาคแรกนะครับ Gran Turismo ครับผมภาค Original ดั้งเดิมของเกม Gran Turismo นะครับที่ออกมาตั้งแต่เครื่อง PlayStation 1 นะครับในปี 1997 นะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อเทียบกับเกม Racing ในสมัยนั้นนะครับเรียกว่า Gran Turismo เนี่ยมีความสมจริงที่สุดเลยนะครับผมรถทุกๆคันเนี่ยมีการขับที่ให้การตอบสนองที่แตกต่างกันนะครับในเกมมีรถกว่า 140 คันครับแล้วก็มีสนามอีกกว่า 11 สนามนะครับผมและเรียกว่าเป็นต้นแบบนะครับผมของเกมขับรถในยุคต่อๆมาแทบทั้งหมดเลยนะครับสำหรับเกมนี้ เกมภาคต่อมานะครับผม Gran Turismo 2 นะครับปล่อยมาในปี 1999 ครับโดยจะเป็นเกมที่มีรถที่มากขึ้นนะครับสนามที่มากขึ้นแล้วก็ยังมีอีเวนต์ต่างๆเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผมโดยรถในเกมเนี่ยมีโดยรวมกว่า 600 คันเลยทีเดียวนะครับและสนามอีกกว่า 20 สนามนะครับโดยในยุคนั้นก็จะเรียกได้ว่าเป็นเกมแข่งรถที่มีรถจำนวนมากที่สุดเลยนะครับในเกม Racing นะครับผมยุคเดียวกันนอกจากนั้นยังคงเพิ่มนะครับโหมดอย่างเช่นโหมดแรลลี่นะครับผมและอื่นๆอีกมากมายนะครับผมพร้อมทั้งสนามนะฮะที่อยู่ในแถบโซนอเมริกาเหนือนะครับก็ช่วยเพิ่มความสมจริงให้กับเกมได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับผม เกมภาคต่อมานะครับผม Gran Turismo 3 A-Spec นะครับผมปล่อยออกมาในปี 2001 นะครับก็เป็นเกม Gran Turismo เกมแรกนะครับที่ปล่อยออกมาบนเครื่อง PlayStation 2 นะครับในเกมมีรถอยู่ประมาณ 180 คันนะครับผมแล้วก็สนามอีก 19 สนามนะครับผมซึ่งก็อาจจะน้อยกว่า Gran Turismo 2 นะครับแต่ว่าเพิ่มความยกระดับนะครับในเรื่องของกราฟิกแล้วก็ระบบการขับรถนะครับแล้วก็ระบบฟิสิกส์ในเกมนะครับนอกไปจากนั้นนะครับในเกมนะครับยังแอบใส่รถพิเศษอย่างเช่นรถ Formula 1 นะครับซึ่งรับได้จากในเกมนะครับผมแล้วก็ตัวของ Lamborghini กับ Porsche นะครับผมซึ่งแอบใส่เข้ามาเหมือนกันนะฮะเป็นการแอบบอกเล็กๆนะครับผมถึงการที่จะมาในภาคต่อไปครับ เกมภาคต่อมาครับ Gran Turismo 4 ครับผมเกมที่ปล่อยออกมาในปี 2004 นะครับผมเกมภาคที่ 2 บนเครื่อง PlayStation 2 นะครับโดยความพิเศษของภาคนี้เนี่ยก็คือจะมี 2 โหมดด้วยกันนะครับผมให้เราได้เล่นนะครับผมโหมดแรกครับ A-Spec ครับผมเกมโหมดธรรมดานะครับที่เราก็จะได้ขับรถนะฮะเหมือนกับภาคอื่นๆนะครับผมที่ผ่านมา และโหมด B-Spec ครับผมที่เราจะได้เป็นการควบคุมนะครับผมให้ข้อมูลแก่ตัว AI นะครับที่เราต้องให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ให้ AI เนี่ยขับรถได้ตามที่เราต้องการนะครับโดยในภาค 4 เนี่ยก็ยังคงแนะนำนะครับผมในส่วนของ mission การขับรถต่างๆนะครับผมแล้วก็มีอีเวนต์มากมายครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมพร้อมกับในส่วนของ Photo Mode นะครับผมที่สามารถจะถ่ายรูปขณะเล่นเกมได้นะครับมีรถเพิ่มขึ้นมาอีกกว่า 700 คันนะครับผมแล้วก็สนามอีก 51 สนามครับ เกมภาคต่อมาครับผม Gran Turismo 5 นะครับผมเปิดตัวบนเครื่อง PlayStation 3 นะครับผมในปี 2010 ครับภาคแรกของซีรีส์นะครับผมที่นำเสนอความเสียหายของรถนะครับออกมาเป็นรูปแบบจริงนะครับผมแบบเรียลไทม์นะครับผมก็คือเห็นรถมีสภาพความเสียหายมีรอยโขดมีรอยถลอกนะครับผมมีโหมดออนไลน์ multiplayer ครับแล้วก็มีโหมดในเรื่องของเวลาและสภาพอากาศด้วยนะครับภาคนี้ครับ Lamborghini แล้วก็ Ferrari นะครับก็ได้ ลงมาอยู่ในเกมอย่างเต็มตัวแล้วนะครับผมมีรถมากกว่า 1,000 คันนะครับแล้วก็สนามอีก 71 สนามครับยังเป็นภาคแรกนะครับผมที่ก่อให้เกิด GT Academy นะครับผมในปี 2010 นะครับก็คือผู้เล่น Gran Turismo นะครับผมสามารถมีโอกาสนะฮะที่จะพัฒนานะครับไปสู่การเป็นนักขับรถจริงๆได้ด้วยนะครับโดยมีคนอย่างแจนมอร์เดนบรอกนะครับผมซึ่งสามารถผ่านนะครับโหมดการขับรถ 24 ชั่วโมงนะครับผมในเกมได้นะครับแต่ว่าเขาก็ต้องรอนะครับจนกว่าจะ 19 นะครับที่จะได้ขึ้นไปสู่การแข่งจริงๆ เกมภาคต่อมาครับ Gran Turismo 6 นะครับผมเปิดตัวในปี 2013 ครับบนเครื่อง PlayStation 3 เช่นเคยมีรถกว่า 1,200 คันนะครับแล้วก็ 70 สนามครับมีการเพิ่มและพัฒนานะครับผมในส่วนของโหมดการปรับแต่งนะครับผมแล้วก็ออปชันต่างๆนะฮะมีฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมานะครับเป็นฟีเจอร์เด่นนะครับก็คือ Vision Gran Turismo Project นะครับผมซึ่งเป็นการพัฒนารถนะครับเพื่อที่จะใช้ในเกมนะครับแล้วก็โหมดนี้เนี่ยเดี๋ยวจะถูกนำไปพัฒนาต่อใน Gran Turismo ภาคต่อไปครับ ภาคต่อมานะครับผม Gran Turismo Sport ครับเป็นภาคที่ยกระดับ Gran Turismo ขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นนะครับผมจากเกม Racing ธรรมดาครับเพื่อยกระดับสู่การเป็น e-sport อย่างเต็มตัวนะครับผมโดยยังคงคอนเซปต์นะครับผมของ Gran Turismo ต่างๆไว้นะฮะอย่างครบถ้วนนะครับในเรื่องของการแข่งรถนะฮะแล้วก็ความสมจริงนะครับผม ตัวเกมเปิดขึ้นมานะครับด้วยรถจำนวนกว่า 170 คันนะครับแล้วก็สนามอีก 19 สนามนะครับพร้อมกับมีอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมจนปัจจุบันก็มีรถจำนวนกว่า 324 คันนะครับแล้วก็สนามอีก 82 สนามนะครับโดยเพิ่มระบบต่างๆนะครับอย่างเช่นคลาสนะครับผมของนักขับนะฮะซึ่งก็ถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างเรื่อยๆนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นเกม e-sport ระยะยาวได้นะครับสำหรับเกมภาคนี้ และเกมภาคล่าสุดนะครับที่กำลังจะออกมาครับบนเครื่อง PlayStation 5 ที่กำลังจะปล่อยออกมาเช่นกันนะครับผมก็คือ Gran Turismo 7 ครับ The Real Driving Simulator นะครับผมที่เคลมไว้อย่างนี้เลยนะสำหรับชื่อภาคนะครับผมก็ยังไม่มีรายละเอียดอะไรมามากมายนะครับผมแต่ก็แน่นอนว่าต้องยกระดับเรื่องของกราฟิกขึ้นไปอย่างสวยงามอย่างที่สุดแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยนำเสนอที่ประกาศออกมาโหมดตอนนี้นะครับก็อย่างเช่น Special Event นะครับผม Championship Mode โหมดสอนขับรถนะครับผมโรงเรียนสอนขับรถแล้วก็โหมดการปรับแต่งร้านขายอุปกรณ์ตกแต่งรถนะครับผมแล้วก็การค้าขายรถด้วยนะครับผม แล้วก็ยังรวมไปถึง GT Sport Mode นะครับของภาคที่แล้วก็ยกมาสำหรับภาคนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมและยังมีรถนะครับผมในรุ่นต่างๆให้ได้เลือกใช้กันอย่างมากมายแน่นอนนะครับก็ต้องมารอดูต่อไปสำหรับแฟนๆนะครับสำหรับเกม Gran Turismo ภาค 7 นะครับผมที่กำลังจะปล่อยออกมานี้ครับเรียกว่าน่าสนใจมากๆทีเดียวนะฮะยังไงก็รอเล่นกันได้เลยนะครับ ขอจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเพื่อนๆนะฮะคนไหนที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะฮะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อๆไปนะฮะที่กำลังจะปล่อยออกมาเรื่อยๆนะครับผมหรือเพื่อนๆนะฮะอยากให้เราทำวิดีโอแบบไหนนะครับผมหรือว่าเกมไหนนะฮะอยากเห็นพัฒนาการเกมไหนอีกหรือเปล่าเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยครับที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง YouTube นี้นะครับหรือไปคุยกันได้นะครับที่แฟนเพจนะครับผม Erena นะครับได้เช่นกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่นะครับผมประจำทุกวันพุธนะครับผมแล้วก็วันศุกร์เรายังมี Gamer Update นะครับเป็นสรุปข่าวสารวงการเกมด้วยนะครับผมวันศุกร์และวันเสาร์นะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ